บ่ฝีมือเฮานี่ละ
อ๋อนึกว่ารถ
บ่เอาลมลงย่านเพิ่นบ่กล้านี่นะย่านมันถึงรถเพิ่น
นี่ช่องไหนนี่นึกว่ารถตำ
เอกดัมซิ่งครับ
ฮะ
เอกดัมซิ่งครับ ครับ
เอ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ก็หกล้อดำกิน
เดี๋ยวเพิ่นถามว่า
น้ำกินก็ยังไม่มาครับ
อยู่ช่องไหน
น้องมิ่งดำ
ผมเหมือนกัน
เดี๋ยวไปติดตาม
ครับขอบคุณครับ มาได้ไหน
มาจากบ้านค่ะ
อ่าไม่ไม่ได้มาจากข้างหลังอ่ะ
ก็มาไปนี่เสร็จแล้วก็ไปบ้านแล้วก็มานี่
ยังไงนะงง
นี่หลังรถมีมาไหม
ไม่แน่ใจครับ
แซมไปลึกแต่แซม ไม่ไปลึกนะอะไรนะ
อืมรถเจ้าของหรอก
อะไรนะอะไรนะ
มันทำแสดงกล้ามดัก โอ้เพิ่งจะเห็นน้องมิ่งไหม นี่ก็ผู้จัดการก็ยืนคุมครับยืนคุมบักจกดันดิน <laughs> ผ่านไหมผ่านไหม ผ่านผ่าน
ผ่านไปเลย
ผ่านไปเลย สูตรใดนี่ <laughs> ดู ล่มมีให้อยู่ไม่อยู่ไปยืนตากแดดดูโจนี่นี่มันมาแล้วบักเขิน นี่มาแล้วนี่ยิ้มยิ้มนี่ นี่นี่ดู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 ลิ้นมัน <laughs> บักโจ ฮะ ครับครับครับลูกพี่ครับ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 โซ่อยู่ไหน
โซ่อยู่นั่นโซ่อยู่นั่น
โซ่อยู่นั่นไหนโซ่อยู่นู่น
เอ็มก็ต้องดันคอนนี่ไปพูดกัน ลากอะไรเนี่ยดันคอนนี่
เออช่วยกันทำมาหากินหน่อย ครับลากต่อไม้ขึ้นให้ เจ้าของที่ ไป ดันไปบักจกดึงไป เบาเบาเบา เบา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 ได้เบาเบาได้เบานะเบาได้เบานะนะนะพี่น้องนะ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  โอเคครับเหลืองอลามงามแท้เสียเดมาแล้วเดี๋ยวโบกรถก่อนนะพี่น้อง อะไร โอ้สาวๆที่ไหนมาถ่ายคลิปเนี่ย
ข้อมูลเต็มแล้วก่อน
โอ้สาวๆที่ไหนมาถ่ายคลิปนะโอ้นี่นะ โอ้ อืมอืมเอาเอา เอา
เฮิร์
ฮะ เขินนี่อย่าง
เห็นก็
เขินนะแซม
ไม่ค่ะ
เอกไปทำรถไถเลยเจ้า
โอ้
ไปเลย เดี๋ยวคุยกับสาวอีกแล้ว
เป็นไรเออเป็นไร
โดนมดกัดโดนมดกัด
โอ้ย น้อง ถือขังมดแดงไหม
อ๋อเจ้าไปตัดได้จริงเหรอ
จริงใช่
ตัดออกเด้อ ถ้าเราอีกปะ
กระโดดลงรถยังไง ฮะ
ทำอย่างนี้แล้วก็เทกระจายไปโน่นให้มันดูกว้างๆหน่อย
ครับ
แต่แค่อย่าไปใกล้มันเลย
ไม่แต่ดันเขาเออ โอ้
ถ้าเราอีกปะวะ
ต้องครับ ต้องครับ
ไม่ต้องเหรอ
เออ
มันมันสิกัด มันมันสิกัดปากเจ้าดิ
ใจใกล้มาก
ครับ
ประมาณสองร้อยเที่ยวครับตรงนี้ ประมาณสองร้อยเที่ยวเท่านั้น
นี่ก็เทไปนู่นก่อนก็ได้
ครับ เทแนวตรงเนี้ยนะ
นั่นแหละ
กำ
อุ้ยป่าลายเลยเนี่ย
หลายเติม
จากตัวว่า
ฮะ
พอได้ พอพอได้ปนนะ
เอาไปเอาแห่มาวะไปเอาแห่มาวะ
พอได้ปนยามแรง ไม่บาดอยู่
พอนั่นไปแล้วสูบ
มึงว่าขนาดสูบเลยเนี่ย
สูบไปกินไปแล้ว เนี่ยอีกสองต้นเนี่ยเอาออก
สองต้นไหนครับต้นปาล์มเหรอ
เออ เทมานี่เหมือนกัน
ต่อย
แล้วก็เทฝั่งนู้นก่อนแล้วก็ค่อยถอยมานู่น
เอาเทเต็มเลยเหรอ
ฝั่งนู้นเต็มเลย
อ๋อฝั่งข้างหลังนู่นนะ
อืม แล้วก็เทเป็นมุม
อันนี้ก็ อันนี้ก็เอาครึ่งเดียว
อันนี้ถึงต้นปาล์มอ่ะแนวต้นปาล์มอ่ะ
ตีนตีนถึงต้นปาล์มหรือว่าไง
นี่แนวต้นปาล์มเลยตีนถึงไหนก็ช่างแนวต้นปาล์มเลย
อ๋อเอาแนวต้นปาล์ม นี่แหละน่าจะประประมาณนี้ได้นี่
กำลังรถสไลด์อ่ะไม่ต้องถอยลึกเลยเนี่ยจะไปเงี้ย
เนี่ยประมาณนี้ได้นี่
เห็นไหมไปแล้วเห็นไหม เออ ขึ้นไปแล้วดีไม่ดีตกเต็มปากเลย
นี่แหละแนวประมาณนี้แหละ
มันจะพังลงไปเรื่อยๆมันเป็นขี้ตมเนาะ
ต้องไหลไปแล้ว ไหลมันจะไหลไหลไหลเดี๋ยวก็เต็มสาเลย
เอาพี่เอาแต่
ไหลไปมากก็เต็มสา
พอดีแหละพื้นไปหอนพุ่นเนาะพื้นไปหอนพุ่นพอดี
โอ้ยประเทศละเต็มเลยเต็มสาเลย
มดแดงครับ
แล้วก็เต็มอีก
โอ้ อืมคิดถึงแซมเหรอ จุจุโอ้โอ้อู้อู้ฆ่าชีวิตติด
อ๋อ หัวแดง
รังมดแดงตกนี่พอดี
โอ้
ดีนะกระโดดทัน
น้ำมดแดงตกใจ
หึ เออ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 โอ้ ไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเด้อพี่น้องมันกัดคอย ครับ นี่น้องมิ่งก็เพิ่งเคยเห็นน้องมิ่งครับ <laughs> ตอนนี้ก็มาเฝ้าแซมหรือเปล่าวีเฝ้าแซมโต นี่นี่ นี่ก็พูดเล่นพูดหัวนะครับแซมกับน้องมิงโอ้ ก็เป็นพี่น้องกันครับ
กางเกงจะรุดดัก
ฮะ
กางเกงจะรุดดัก
ใช่ไหม เออผอมขึ้นนะ
ใช่เหรอ ผมจะแบบ หุ่นเพรียว
ใช่ไหม
อยากหุ่นเพรียวเพรียวบ้างอ้วนเหลือแต่ขีพูเราบ้างอะ แล้วนั่งรถผู้สาวดิ
อดีต
อะไร อดีตอะไร
โอ้ไม่ไปโบกรถเลยแล้ว
นายผู้จัดการโบกผู้จัดการเรามีหน้าที่แจกตัวอย่างเดียว
โอ้ เสี่ยมิมก็โบกรถให้ครับขอบคุณครับ ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายไปทางซ้ายหักซ้ายหักซ้าย ซ้ายหมดเลยซ้ายหมดเลย ซ้ายซ้ายอีกซ้ายอีก นี่เทขยายครับ กลอน ไม่โอเคครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ